วันนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ สุดยอดมากนะพลังเหลือล้นมาก ถ้าทุกคนตั้งใจฟังดีๆแบบยังไม่เมานะคะตะกี้ Bell Warisara ร้องเพลงเวอร์ชันปลิ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้คอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปนี้นะ เรากลับมาเพลงเศร้าสักเพลงสองเพลงไหนใครยังอยากฟังเพลงเศร้าอยู่ขอดูมือหน่อยได้ไหมมีไหมมีไหม สัญญาเพลงต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงเศร้าที่ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะร้องกันได้ดี หลายๆคนน่าจะเปิดเพลงนี้แล้วก็เปิดฝักบัวนะคะ แล้วก็เปิดเพลงนี้แล้วก็ร้องไห้ตัวเองอยู่ในห้องน้ำนะ เพราะว่าเบลก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะก่อนที่จะปิดฝักบัวแล้วก็งงว่าโลกตัวเองทำอะไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ เราอาจจะเสียงไม่ถึง อยากให้ทุกคนช่วยร้องเพลงนี้กันดังๆได้ไหม เอาความเศร้าทั้งหมดที่เคยผ่านมาในชีวิตนี้หรือว่า อาจจะรู้สึกอยู่ตอนนี้ มาลองเพลงนี้ด้วยกันนะ นิโคตินค่ะ ผ่านทุกช่วงเวลา อยู่ในทุกคราวที่เธอเหงาใจ อยู่เป็นเพื่อนคอยปลอบ ทุกยามเมื่อเธอหวั่นไหวไม่เคยจะไปไหนไกลกันอยู่นี้ อยู่ในทุกวันกันกัน ไม่เคยได้พบตามเมื่อไกลไปกว่านี้แค่อยู่คอยมอบความรู้สึกดี แต่เธอนี้ ไม่เป็นไร เมื่อไรที่ ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะกี่แผลที่เธอ ฉันจะเยียวยาให้หายแม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกันแค่ได้อยู่แล้วตอนเธอเหงา สักลงตรงนี้เป็นแค่ฉัน แต่เธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ถ้าเธอเองยังไม่ไหว กับโลกตรงนี้ฉันจะไม่เธอไปไหนไกล ขอแค่เธอให้ดี แม้ว่าเธอไม่สนใจแม้ว่าเธอไม่เคยเห็นแม้ว่าฉันจะเป็นแค่เพียงหนึ่งเดียวที่เธอนั้นมองผ่านแต่ขอให้เธอได้รักก็แม้จะอีกนานแสนนานสักเท่าไร โปรดจงให้ฉันขึ้นไปแค่เธอเข้าใจที่เธอผิดไป ฉันจะปลอบโยน จะกี่ครั้งที่เธอเจอ ฉันจะเยียวยาให้หายแม้จะรู้ในตอนสุดท้ายเธอจะทิ้งกันแค่ได้ดูแลตอนเธอเหงา สมลงตรงนี้คือแค่ฉัน เธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป เธอจะไม่ยังไม่ไหว กลับลงตรงนี้ฉันจะจะไปไหนไกล ขอแค่เธอให้ที ขอแค่เธอ ให้ที เพลงต่อไปนี้นะคะบอกลาแทนพวกเรานะคะด้วยเพลงเป็นรักก็ดัก